โอ้ยใครยิงใครยิง ไปเรือเลย
ไป
กดไงอ่ะอ๋อนี่ มันจะมีให้เลือก ดูโอ
Lady ดูโอดีกว่าดูโอไปเลย
ดูโอก็คือแบบสองคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปกันเลย
จริงๆแล้วดูโอมันคือ
ในนี้คุณเล่นเกมแนวนี้คุณไม่รู้จักดูโอเหรอเนี่ย
10 คน
ไม่รู้จัก
เราจะได้เล่นกันไหมอ่ะ
น่าสิมันเขียนว่าอะไร8 player in queue นี่คืออะไร
ไม่รู้
ขอเช็คนี่หน่อยสิ มันนานขนาดนี้ฮะ ไหน
มาเก็ต
พี่ไม่เล่นนานมากแล้วที่เล่นที่เคยเล่นมาก็ทำอะไรไม่ได้เลยด้วย เราต้องเอาชนะมันให้ได้นะถึงเราจะเล่นไม่เป็นก็เถอะ เอาละ ที่เลือกจุดลง เราจะไปลงกันที่ นี่ ไม่รู้เราไม่ใช่
คำถามคือกระโดดยังไง
เราต้องรอไอหัวตี้โดดนะ
F1
ต้องรอหัวตี้โดดนะแก
ชิปเหรอ
หัวตี้โดดดีครับหัวตี้ โอเคหัวตี้โดดแล้วหัวตี้โดดแล้ว
ลงไง อ่ะ
เรารอหัวตี้พาลงแก เราเป็นผู้ติดตามเขาเวลเยอะกว่าเรา เราอาจจะต้องทำตามเขานะ ผู้จูมาแล้ววิ่ง อ๋อมีปืนพก
ไม่ค่ะ
เคลียร์ ตามเลยแก้ม ทุกคน Attention first blood
ก็ได้
นะ พี่งงว่ะ
ทำไม ได้ยิน
เพื่อน
เสียงเหมือนคนเลย
พี่ได้ยินเสียงมันคนแต่พี่หันมาแล้วมันเป็นเพื่อนนะ โอ้ใส่แล้วดูยากว่ะ ใครยิงกัน
คนยิงกัน
เห็นตัวมาแล้วเห็นตัวมาแล้ว เอาเพื่อนดาว
เจ
อ๋อภาพลวงตา
อคนนึง
พี่ยิงก่อแตก แก มันซ้ำพี่แก้ม เอื้อ
เฮ้ย
เอามันแก้ม
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะตายแล้ว
ไม่ทัน
ตายแล้ว ทำไมมันไวจัง
ทุกอย่างเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ
พี่0 คิว เพื่อนเป็น jump master ให้เพื่อนหรือเราจะดีดตัวดี
Let's land here.
เพื่อนเสนอว่าอยากโดดตรงนี้ แต่เราขัดไม่ได้เพราะเพื่อนเป็น
ลงนั่นเหรอ
ในนั้นคืออะไรอะคือของ drop เยอะขึ้นเหรอในวงอะ hot zone เนี่ย
เอาว่ะ โอ้โห
hot zone ด้วย
เห็นตีข้างๆหรือเปล่า
อารมณ์เหมือนเราโดดลงโพชินกิใน PUBG ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
มาถึงแล้ววิ่ง
พี่
ทางเข้าอยู่ไหนวะแกทางเข้าอยู่ไหนวะพี่เห็นมันพี่เห็นมัน
Contact with hostile.
ยิงมันยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่
น็อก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 แก้มน็อก
เอ้ยมันตายป่ะน่ะ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ
ไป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 
มันตายตายแล้วยังอะ
หนูเข้าหนูเข้าหนูเข้า
พี่ finish
มันใส่เกราะมันใส่เกราะ เพื่อนมันอยู่ข้างนอกป่ะน่ะ
พี่ต่อยมันแก้ม พี่ finish มัน
<laughs>
โอ้โหสุดยอดพี่ทำได้แล้วเหรอ โอ้นี่คือเปิดแถบมา ไม่มีปืน วิแก้มเอาจะทำได้นะ
เฮ้ยท่าควงปืนมันสวยมากเลย หนูมีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นี่พี่
<laughs> พี่มีแต่ปืนพก
อุ้ยใครเขาปิดประตูใส่หนูหนูอยู่ข้างนอกคนเดียว
เอ้าพี่ได้ปืนละ เดี๋ยวนะมีกระบอกหนึ่งเอามาสองกระบอกเลยแล้วกัน
New kill leader appointed. New kill leader. Watch for them.
มันต่างกันยังไงสองกระบอกนี้
Just us now.
12 นัด20 นัดเอากระบอกนี้แล้วกัน โอ้ยใครยิงใครยิง
Firing.
เกม
Reloading.
ล้มมันได้ แล้ว
I downed an enemy.
finish พี่ finish มันแก้ม อุ้ยลงไปนอนพื้นอุ้ยเยี่ยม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 เราทำได้เราทำได้
สุดยอดมากพี่
เอ๊ะเอ๊ะ มีคนโยนของทิ้ง ปนปนปน
<laughs>
ปน
มันไม่ใช้อ่ะ
นี่แก้มมาดูของ drop ตรงนี้ เที่ยวนี้ ทิ้งไปเก็บปืนได้นะโอ้มีของเยอะอยู่นะ
จริง
เอา backpack ไปไม่รู้เพิ่มอะไร ยา shotgun โมอ๋อพี่มีปืน shotgun เหรอ อ๋อนี่คือปืน shotgun โอเค เนี่ยนะเล่นแล้วงง
หนูก็งง เราต้องฟาร์มของ
ใช่ เราต้องดู map มาดูวงเราอยู่ในวงใช่ไหม
อุ้ยตัวนี้ มี sniper ด้วย
มีคน mark ศัตรู ยัดเลยแก้ม <laughs> หรือแก้มเป็นคนยัดเอ้ยหรือแก้มเป็นคน mark แก้มเป็นคน mark นี่หว่า
นั่นน่ะสิหนูยังงงหนูยังงงอยู่เลย
พี่ก็งงๆเหมือนกัน พี่มาแล้ว อุ้ยมันคืออะไรอะ sniper เหรอ ลองเล่น snipe ดีไหม
ใช่
พี่ว่าพี่เล่น snipe ดีกว่า
มันอาจจะรุ่ง
เออ พี่อาจจะมา way นี้ได้นะ snipe ใช้กระสุนสีฟ้าพี่เพิ่งทิ้งไปนี่หว่ากระสุนสีฟ้า แย่ละ
Warning. In progress. Good, we're inside.
แก้มไปเดี๋ยวแล้ว
อุ้ยปืนนี้น่าสนใจกว่า
แก้มไปเดี๋ยวแล้ว
ตัวหนูมีอะไรบ้างเนี่ยมีเกาะหรือเปล่า
อ๋อ she already full
ไปกัน
ได้แก้ม มันคืออะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนพี่อยู่นู่น
พี่อยู่ นี่พี่หาเพื่อนไม่เจอ everyone hello
หนูว่าเพื่อน อุ้ยอุ้ยตรงนั้นมีเกาะหนูจะไปเก็บเกาะ
อ๋อพี่เห็นสีฟ้าๆแล้วเนี่ยคือแก้มใช่ไหมอ๋อเพื่อนตายแล้วนี่หว่า <laughs> เพื่อนตายแล้ว <laughs> เหลือเราสองคน
อ๋อ เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายตอนไหนอะทำไมเราไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นั่นน่ะสิอยู่ดีก็หายไปเลย
อุ้ย กระสุนนี้เราไม่ใช้เอาล่ะพี่เราต้องใช้ชีวิตรอด
เราต้อง
โดยที่ไม่มีใครคอยแนะนำเรางี้เหรอ
แก้มเราสองคนพี่อยู่ข้างหลังแก้มนี่
โอเคพี่เก็บของไปหรือยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วมีกระสุนสีฟ้าไหมอุ้ยมีกระสุน sniper
อืม เอ้ยหนูเปลี่ยนเกาะมาพี่ได้ยินเสียงหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ยินเสียงอะ กระสุนพี่เยอะมากเลยนะพี่ ulti พี่พร้อมแล้ว ulti พี่พร้อม
มีพี่ปืนเก็บเร็ว
พี่ใช้ปืนนี้แหละ คือปืนนี้น่าจะพาพี่แชมป์ได้
โอเคตามกันพี่ เราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า
สลับ scope กันนะ นั่นเนี่ยต้องไปที่เดี๋ยวดู map สิเรายังอยู่ในวงแก้มเราดักตรงนี้ไหมมีใครวิ่งผ่านเรายิงตุ๊บ
อ๋อกด N ดูปื
กด N ดูปืน
นหนูก็คิดว่ามันทำอะไร
อ๋อ ดูปืน
เอา
เฟี้ยว ฮึบ
เฮ้ยพี่ปีน
แก้มก็ปีน
เอ้ยเออหนูก็ปีนได้เหมือนกัน
เฮ้ยเราจะซุ่มตรงนี้แล้วแก้ม ค่อยๆมองนะมีใครอยู่ปะ
เอาอะเราจะ เราจะเป็นสายปีนป่าย
เราเป็นสายปีน พี่ reload รอละ
Let's go this way.
เฮ้ยมีเสียงยิงมีเสียงยิง
ตรงนั้นปะ
ตรงกลางมีคนฟาร์มของแล้วแน่เลยเพราะว่ามันเปิดแล้ว
ใช่จริงด้วย
พี่คิดเหมือนหนูหรือเปล่า
พี่คิดเหมือนแก้มเลยแก้มว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละจริงๆ
พี่ตรงนั้นมันคืออะไรสีฟ้าๆพี่เห็นหรือเปล่า
พี่เห็น
นั่นน่ะ พี่สนใจไหม
ไปดูไหม ไปแก้มนำ
โอ้ยเขามีเชือกให้ไต่นี่หว่า
เอาอ้ว ไร ไปเลย
พี่
<laughs> แก้มพี่ถึงก่อน
มันคือยานเหรอ
เราขี่ได้เหรอ
พี่ปุ้น
พี่ขึ้นด้วย
อ้าว แล้ว
รับพี่ก่อนอุ้ยอย่าชนอย่าชน
Come on
ไปเลยพี่พร้อม
I'm in.
แล้ว
Let's hit it.
พร้อมยิงพี่พร้อมเดี๋ยวพี่ยิงเองแก้มขับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ตรงกลางนั่นใครอ่ะไม่ใช่คน
ทำไม มันขับยังไง
เดี๋ยว
ขับยังไงก่อน
เราจะไปไหนกันดีแก้มข้างนอกนั่นออกนอกวงนั่นออกนอกวงกลับมา
ทำไมทำไมหนู โอเคโอเคโอเค
ลงจากยานไหม
โอ้ย หรือว่าตัวนี้จะ
เอาพี่ไป drop เอาพี่ไป
มันคืออะไรอะ
drop ข้างหน้าได้ไหม
ตัวไหนอะตัวนั่นเหรอ
ได้ตรงนี้แหละ
อุ้ยแรงโคตรเอ้ยวง
ตรงนี้เลย
I'm out of here.
โอเคพี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว
บีบหรือเปล่า เอ๊ะ
ลงบีบเหรอ
อุ้ย
<laughs> ไม่บีบใจได้ด้วย
Attention. Delivering
นี่
คืออะไรอ่ะ
Got a replicator coming in.
แก้ม วงต่อไปอยู่นู่น
อ่ะ
Follow the tunnel. I set the portal.
พี่กดผิดแก้มนี่มัน ulti พี่นี่
มันคืออะไรอะ
เป็น ulti ของพี่นะแบบ warp ได้
วาร์ปเหรอ
ใช่เป็น warp
พี่หนูเจอคน
ไหน พี่เห็นละ
พี่เห็นหรือเปล่า
พี่เห็นมัน กระสุนมันมีแบบต้องยิงดักหน้าด้วย
Getting shot at.
โอ้ยโอ้ยพี่ยิงโดนมันหนึ่งนัดโอ้ยเจ็บเจ็บ
Firing.
หนูยิงมันอยู่หนูยิงมันอยู่
เจ็บเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บมันโอ้ยมันเจ็บคอแตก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 
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยจะแตกเหมือนกันจะแตกเหมือนกันจะแตกเหมือนกัน
ต้องยัดมันแก้มต้องฆ่ามัน
เอาว่ะพี่นิวตัวเอง
อุ้ยอุ้ยอยากฮิวด้วย โอ้ฮิวเหมือนกันฮิวพี่ด้วยว่ะ ไปไหนละ อุ้ยอุ้ยมันอยู่นั่น
พี่ปืนหนูหายอ๋อปืนหนูกลับมาละ มันอยู่ไหนอะ
ทางเนี้ย
Enemy over there.
ไปไหนละ เฮ้ยเราถูกบีบเราต้องหนีหนีไปทางอื่น
Heads up. New kill leader.
เราจะฆ่าได้แก้ม
บุกบุกบุก
ล็อกด้วย
เฮ้ยอยู่นี่ข้างหลังตัวนึง
พี่มาช่วยแล้วไม่
อ๋อ พี่ ไม่นะ
พี่เอง
หนูใส่เกราะให้ตัวเองอยู่หนูใส่เกราะให้ตัวเองอยู่
เฮ้ยพี่เปลี่ยนปืนสิ
พี่เองว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ยิงมันยิง มัน
Recharging my shield.
มันกำลังจะมาฆ่าหนู
ไม่นะ
พี่ปุ้นมันสไลด์หาพี่แล้วพี่ปุ้นพี่ปุ้นพี่ปุ้น
โหยิงไม่โดนเลยทั้งมันทั้งพี่อ่ะ
เออเออเออบวกมันบวกมัน
มันน็อกมันน็อก มันไม่น็อกดีกว่า
เฮ้ยหนูใส่เกราะอยู่ไม่เป็นไร
เอื้อ
First one through the door is usually the
มันตาย อ่ะเราตาย
พี่ตาย
first one in the body bag.
จบ แล้ว
เฮ้ยแต่พี่ฆ่าไป2คิวแล้วแค่รู้ ในสุดพี่ก็ฆ่าเขาได้แล้ว
หนูฆ่าใครไม่ได้เลย
เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
คือเรื่องแล้วโผล่ไปตายอุ้ยเวล6แล้วอ่ะ เยี่ยม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ และที่สำคัญนะครับ
โอ้โหตกกระจายหมด
อะไรวะ ตอนนี้เนี่ย Pbilly มีการ stream ใน Twitch ด้วยแล้วไปติดตามได้นะถ้าอยากดู Pbilly stream นะ แต่ก็จะมีการลงคลิปในช่อง
อือฮึ
YouTube เรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม
อือฮึ
twitch.tv susoomoo ด้วยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม เป็นไงแก้มสนุกไหม
สนุก
สนุกดีนะ ใครสนใจโหลดมาเล่นได้นะอยู่ใน
สนุกดี
Steam นะ
นัวนัว
นัวๆมากยิงกันมั่วเลย
ยิงใครก็ไม่รู้
<laughs> ยิงใครก็ไม่รู้ โดนใครยิงก็ไม่รู้ด้วย
นั่นสิ
ขอบคุณครับทุกคนจบครับ Pbilly เกมครับ
บาย